สวัสดี ขอต้อนรับสู่วิดีโอสื่อการสอนของ Uswim ภูมิใจนำเสนอโดยโรงเรียนสอนว่ายน้ำ Aquatic Achievers ทักษะที่ 4 การลงไปใต้น้ำ ตอนนี้คุณมาเกือบถึงขั้นสูงสุดแล้ว ตอนนี้คุณมีนักว่ายน้ำคนเก่งตัวน้อยๆแล้ว พยายามต่อไป เป้าหมายของทักษะนี้คือการลงไปใต้น้ำ การลงไปใต้น้ำก็คือการให้ใบหน้าของเด็กอยู่ใต้น้ำ ปล่อยตัวเขาและปล่อยให้เขาจับขอบสระด้วยตนเอง และมันควรจะเป็นแบบนี้ อย่าลืมให้เด็กได้ฝึกทักษะที่ 2 อย่างสม่ำเสมอ ก่อนที่จะพยายามฝึกทักษะที่ 4 ขั้นตอนลงไปใต้น้ำ 4 ขั้นตอนของเราก็คือ มาที่ตัวคุณจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่ง จากขอบสระไปที่คน และดำไปที่ขอบสระ ขั้นตอนที่ 1 ของการลงไปใต้น้ำคือลงไปและเข้าหาตัวคุณ เหมือนกับตอนลอยตัวท่าคว่ำ คือทำฐานรองรับด้วยมือ เรียกชื่อพร้อมไป ดึงตัวเด็กเข้าหาตัวคุณ แต่สิ่งที่แตกต่างตรงนี้คือเด็กมีเวลาที่ต้องอยู่ในน้ำเองมากขึ้น ทักษะที่ 4 คือลงไปใต้น้ำเข้าหาอีกคนหนึ่ง การลงไปใต้น้ำนี้ควรจะอยู่ระหว่างคนสองคนที่เด็กเชื่อใจ หันหน้าเด็กออกจากตัวคุณ ใช้คำสั่งเรียกชื่อพร้อมไป หมุนข้อมือและดันตัวเด็กว่ายไปหาอีกคนหนึ่ง การลงไปใต้น้ำทั้งสองแบบ เริ่มด้วยคำสั่งสั้นๆ เรียกชื่อพร้อมไป ยกตัวเด็กขึ้นมา พอเขาเริ่มทำได้ดีขึ้นก็เพิ่มระยะห่าง ปัจจัยสำคัญคือการประคองตัวเด็ก ประคองสะโพกถ้าเป็นทารก ประคองต้นขาถ้าเป็นเด็กโต ขั้นตอนที่ 3 จากขอบสระไปที่พ่อแม่ ตอนนี้เราจะให้เด็กนั่งบนขอบสระ ใช้มือจับที่หัวไหล่ของเด็ก นิ้วโป้งสอดไว้ใต้แขนของเด็ก ยกข้อมือสูง หมุนข้อมือขณะเดียวกันก็พูดคำสั่งเรียกชื่อพร้อมไป เมื่อเด็กลงมาอยู่ในน้ำ ก้าวถอยหลังเพื่อให้เขาว่ายมาหาบ่าของคุณ ขั้นตอนที่ 4 จะกลับกันกับขั้นตอนที่ 3 ให้เด็กว่ายจากตัวคุณเข้าหาขอบสระ เหมือนเดิมคือประคองเด็กทารกและเด็กโตคนละแบบ สะโพก ต้นขา หัวเข่า เรียกชื่อ พร้อม ไป ปล่อยให้ศีรษะเด็กลงไปอยู่ในน้ำ ยกสะโพกขึ้น นำทางเขาเข้าหาขอบสระ จำไว้ว่าลูกของคุณสามารถลงไปใต้น้ำได้ทั้ง 4 แบบ และจะออกมาเป็นแบบนี้ พวกเขาพร้อมสำหรับการฝึกทักษะต่อไปแล้ว วิดีโอนี้ภูมิใจนำเสนอโดยโรงเรียนสอนว่ายน้ำ Aquatic Achievers